ขอเชิญร่วมพิธีต่อชะตาสะเดาะเคราะห์และทำบุญปิดทองหลวงพ่อมหาลาภในงานบุญเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 นี้ณ วัดกวยวนาราม บ้านอาวอก ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ในวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 นี้ โดยมีกำหนดการดังนี้เวลา 19 นาฬิกาเริ่มประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์แบบชาวกวยโบราณโดยหลวงพ่อลุนเทพเจ้ากวย พระครูธรรมรัตนาภิรมย์วัดธรรมรัตโพธาราม บ้านหนองคู อำเภอสังขะนำประกอบพิธี
อายุวัฒนังชีวิตังยามนังสนังจามิตาติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาปนังสนังกจามิวิชาปฏิยาสังขาร
และต่อด้วยพิธีสะเดาะเคราะห์แบบขอมโบราณโดยหลวงพ่อสุพรรณเทพเจ้าขอม พระครูปทุมสังฆการ วัดปทุมเมฆ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์เป็นเจ้าพิธี
สบายกระบัดเป็นแก่ชาเยีย แต่ยินยังกังนองเต็มคุณพระพุทธังพระพุทธรูปจะได้ถึงคุณเปียวเนี่ยพระ
อย่าลืมอย่าพลาดวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 นี้ เริ่มประกอบพิธีตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปขอเชิญชวนญาติมิตรน้องพี่เข้าร่วมพิธีต่อชะตาสะเดาะเคราะห์ต้อนรับศักราชใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตสองรูปแบบสองภาษาตามตำราโบราณณวัดกวยวนารามบ้านอาวอกตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์โดยจัดขึ้นเพียงวันเดียวรอบเดียวเท่านั้น1 ปีมีเพียงครั้งอย่าลืมชวนกันเข้าร่วมพิธี ภายในงานขอเชิญร่วมสนุกกับการแสดงทางวัฒนธรรมของชาวบ้านพร้อมร่วมลุ้นรางวัลไปกับสอยดาวเพื่อการกุศลพบกับรางวัลมากมายคับคั่ง
เฮฮาฮาเสร็จจากงานนาเมื่อเวลาเย็นเย็นเฝ้าคุยละ
ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญโดยการโอนผ่านบัญชีธนาคารได้ที่ธนาคารกรุงไทยบัญชีเลขที่ 663 309 6771 ชื่อบัญชีวัดกวยวนารามเพื่อสร้างเพื่อพัฒนาวัดวันที่ 16 เมษายน 2568 นี้อย่าลืมเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ณที่วัดกวยวนารามบ้านอาวอกตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์